โอ้ฮัลโหล โอ้ว้าวทุกคน เฮ้ย my god โอ้ เฮ้ย ว้าว my god โอ้เย่ rabbit rabbit นี่ rabbit สองตัว ไปเลย เฮ้ย zebra zebra ม้าลาย ม้าลาย zebra Elephant ว้าวอ้าปากได้ด้วย Elephant อุ้ยข้ามถนนไปนู่นแล้ว ระวังรถด้วยนะ อุ้ยช้างไปนู่นแล้ว เย่ไดโนเสาร์ กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาเร็ว เย่ ไดโนเสาร์ เฮ้ crocodile ว้าวจระเข้ crocodile เฮ้ยกวางเรนเดียร์ ว้าว เฮ้ยมานี่แล้วกลับมา come on come on come on เฮ้ elephant cow buffalo buffalo เฮ้มานี่แล้วว้าวน่ารักมาก น่ารักที่สุดเลย กลับมาหาเราด้วย นี่ ไปตามเพื่อนๆไปเลย เฮ้ยนี่ทำอะไรกันเนี่ย โอ้ เฮ้ย มากันเป็นกลุ่มเลย นี่จะลุมไดโนเสาร์เหรอ เฮ้ยไม่ใช่จระเข้ โอ้ยจระเข้โดนลุม โดนลุมแล้วว้าย ให้ตายสิ เฮ้ย ว้ายว้ายว้าวว้าว โอ้ยโดนแล้วดูสิทุกคน ทุกคนดูนี่ จระเข้ตายแล้ว อ้าวจระเข้โดนลุม เฮ้ย ไป นี่ โอเคทุกคนวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลากันไปก่อน บายบาย ฮู้